เฮ้ย พวกมึงจะไปไหนกันวะ เดินเป็นขบวนเชียว อ๋อ กูจะเข้าสภาเว้ย วันนี้มีประชุมเลือกนายก มึงอยู่ในตมนี่แหละ ไม่ต้องไปหรอก ไอ้ควายทั้งหลาย โง่จริงๆ กูไปช่วยเขา เฮ้ย เขาไม่ให้พวกมึงไปหรอก เขาให้ควายแก่ๆ อย่างกูเข้าสภา โอ้ย ไอ้บ้า มึงจะบ้าไปถึงไหน ควายอย่างมึง โง่ยังกับควาย โง่ยิ่งกับควาย กูอยากจะหัวเราะ เขาจะให้มึงไปอยู่ในสภา เฮ้ย กูอยู่มาตั้งหลายปีแล้ว มีเงินกิน มีเงินใช้ เออ ตายแล้วกู กูจะบ้าตาย ไอ้พวกควายทั้งหลาย มึงนี่ไม่สำนึกถึงบุญคุณข้าวที่กูชาวนาปลูกให้มึงแดกเลย เฮ้ย ยังไงกูก็เป็นควาย กูจะเฝ้าสภาจนตาย สภาเป็นของกูเว้ย ไอ้